เรื่องโลกร้อนเนี่ยผมพูดมาสามสิบปีแล้วก็จะพูดต่อไปสิ่งที่ภูมิใจก็คือยังไม่ได้เลิกพูด
ใจหายเลยนะสำหรับคนรักทะเลนะเรือน้ำมันรั่วกี่ล้านลิตรกี่ล้านลิตรเนี่ย
ขณะที่ทุกคนบอกเอาอยู่ผมจะตะโกนบอกเข้าฝั่งแน่เตรียมไว้เหอะไม่ว่าจะเกาะเสม็ดหรือไม่ว่าจะแม่ลำพึงพอมาถึงอ่าวมาหยาในสุดมันก็ค่อยๆเละมาเรื่อยๆนักท่องเที่ยวก็บอกสงสัยว่าตัวมาทำไมมองไม่เห็นบ้าอะไรเลยตอนนั้นสึนามิเนี่ยทางท่องเที่ยวเจ๊งมากเลยฝั่งอันดามันนี่มันแหลกเลยฮะ
เอาอันนู้นไปวางนี้ไปวางเอาเรือไปจมเอาตรงนู้นตรงนี้
สรุปปากกาแดงเทียมมันหน้าตาทุเรศคนมันก็ไปไปดำเอาประติมากรรมคนมันก็ไปถ่ายรูปคู่ประเทศไทยนี่มีปัญหาอย่างหนึ่งคือชอบบอกว่าทางนี้มันไม่ดีเสร็จแล้วก็แต่ไม่มีทางอื่นให้เลือก
ร้านวัตถุมงคลออนไลน์คงกระพันสโตร์คือสถานที่ที่เราได้คัดสรรและก็รวบรวมวัตถุมงคลจากวัดชื่อดังทั่วประเทศที่ผมเคยไปถ่ายทำรายการนะครับภายใต้แนวคิดที่ว่าเพื่อช่วยทางวัดให้เช่าบูชาและทำให้ผู้ชมนั้นได้เข้าถึงวัตถุมงคลได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนเงินปัจจัยจากการทำบุญก็จะนำไปทำนุบำรุงวัดหรือใช้ในสาธารณกุศลต่างๆท่านผู้ชมสามารถร่วมเป็นสะพานบุญกับเราได้ที่คงกระพัน ดอท คอม หรือเข้าไปที่ ไลน์ แอท บางอ้อ หรือ คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้นะครับเช่าวัตถุมงคลกับเราแน่นอนว่าคุณจะได้ของดีได้ของแท้ได้ทำบุญแล้วก็ได้สนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ดีๆต่อไปครับ อาจารย์ครับสิ่งที่อาจารย์ทำฮะอาจารย์เรื่องของการอนุรักษ์นะอยากให้อาจารย์เล่าถึงสิ่งที่อาจารย์ไปทำโครงการต่างๆเพื่อช่วยทะเล
ผมคุยกับคุณหนุ่มอย่างนี้ก่อนอย่างแรกสุดผมประกอบวิชาชีพด้วยว่าด้วยทะเลผมก็ทำงานในด้านนั้นมาตลอดตั้งแต่เด็กแล้วข้อความแปลกอันหนึ่งที่พอไปเล่าให้คนอื่นฟังแล้วจะค่อนข้างตกใจก็คือ
ครับ
ในไอเดียของเรานักอนุรักษ์ทะเลเขาต้องเกิดริมทะเลอยู่กระท่อมเพิง <laughs> แล้วก็เด็กๆวิ่งเล่นกับหมาบ๊อกบ๊อกบ๊อกวิ่งอยู่ตามชายหาดแล้วก็เห็นความเสียหายใช่ไหม
นี่ นี่ นี่
ที่เนี่ยผมเออเหรอ
ชีวิตผม
เออไม่นะแต่เนี่ยในชีวิตผมมันตรงข้ามผมผมเกิดที่นี่
อาจารย์อยู่อยู่เอกมัย
นี่คือเอกมัยติดถนนใหญ่ด้วยแต่ก่อนตอนเด็กๆก็ช้อนปลากัดเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมที่ถามว่ามันแล้วมันเกี่ยวอะไรด้วยกับทะเลหรือเรื่องที่ผมทำนั่นคือสิ่งหนึ่งที่เกี่ยวข้องโดยตรงเพราะผมมองทะเลในมุมมองของมุมคนเมืองกรุง ผมตามคุณพ่อผมไปตั้งแต่เด็กเพราะงั้นผมเลยมีโอกาสเห็นทะเลสมิลันสุรินทร์ตั้งแต่ก่อนเป็นอุทยานตะรุเตาคุณพ่อผมเป็นคนเปิดอุทยานคุณพ่อผมทำงานด้านด้านด้านอุทยานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสเห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วก็เรียนรู้เรื่องระบบราชการว่าคุณพ่อผมก็เป็นข้าราชการอยู่แล้วมาตั้งแต่เด็กเพราะฉะนั้นตรงนั้นมีส่วนอย่างมากว่าว่ามาทำตรงนี้ผมไม่ใช่ เป็นคนที่ทำงานด้านอื่นแล้วมารักทะเลเรื่อยซึ่งอันนั้นเป็นเรื่องดีมากเลยนะผมชื่นชมคนเหล่านั้นมากแต่อาชีพที่ตรงไปตรงมาเกี่ยวกับทะเลที่มากที่สุดก็คือนักวิทยาศาสตร์ทางทะเลซึ่งผมนั่นคือตัวผมส่วนถ้าให้ถามว่าทำเรื่องอะไรเนี่ย
ครับ ที่ภูมิใจ เพราะอาจารย์ทำมาเยอะมากอะเอาสักเอาสักเรื่องที่
ผม
ที่มีความยุ่งยากที่โอ้โหอัศจรรย์ที่น่า
มาหยามาหยานี่เป็นเรื่องนึงที่อัศจรรย์แต่พอดีตอนนั้นคือถ้าเกิดไปทำมาหยาก่อนหน้านี้ยี่สิบปีทอนทำไม่ได้แต่ที่ผ่านมาทำได้เพราะว่ามันรอเวลามาจนถึงสุกงอม
ทำไมไปปิดอ่าวมาหยาได้ยังไงอ่ะเขาแบบโอ้โหยิ่งใหญ่กันมากที่อาจารย์บอกว่า มันเริ่มต้นจากตรงไหนอาจารย์เล่าให้ผมฟังหน่อยที่อาจารย์บอกว่าถ้าเป็นสามสิบปีก่อนทำไม่ได้
ทำไม่ได้ใหญ่ไม่พอ คือโลกเราต้องใช้ connection อิทธิพลและอื่นๆอย่างแรกสุดเนี่ยอ่าวมาหยามันมีปัญหามานานอ่าวมาหยาเป็นอ่าวที่ผมดำน้ำมาตั้งแต่ปีสองสองสองสามก็ช่วงก่อนเป็นอุทยานด้วยซ้ำนะครับผมเคยเห็นปะการังเต็มอ่าวมาหยาก่อนเดอะบีชก่อนอะไรทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาถึงอ่าวมาหยาในสุดมันก็ค่อยๆเละมาเรื่อยๆจนมาจนมาเป็นช่วงที่มีแต่เรือมองเข้าไปในอ่าวมาหยาแล้วไม่มีใครใครมีความสุขเลยนะคนเรือเขาก็เดือดร้อนต้องถอยเข้าถอยออกนักท่องเที่ยวก็บอกสงสัยว่าตัวมาทำไมมองไม่เห็นบ้าอะไรเลยสัตว์ไม่ต้องพูดถึงปะการังที่โดนทรายกลบหรือสัตว์ทะเลอย่างฉลามที่ไม่มีนักข่าวต่างประเทศชอบถามว่าแต่ก่อนมีกี่ตัวบอกอยู่ไปดำน้ำดูเองเลยกัน มีเรือวิ่งอยู่ร้อยลำในอ่าวยิ่งกว่าท่าน้ำนนท์อีกแล้วเราจะให้ไอไปดำดูฉลาม ไม่กล้าลงแล้วครับตายโหงอย่างเดียวเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันก็สุกงอมมาเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งซึ่งทุกคนก็ไม่มีใครรู้สึกมีความสุขกับอ่าวมาหยาแต่มันกลายเป็นสถานการณ์ที่ต้องดันทุรังต่อไปเพราะมันไม่มีไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้พอดีช่วงนั้นเนี่ยผมเป็นสปช ผมประชุมทุกวัน สิ่งที่ชีวิตเราได้ในช่วงนั้นก็คือเรื่องการผลักดันกฎหมายแต่พอดีเกิดประเทศนี้และอยู่ประเทศนี้มาตลอดก็เลยรู้ว่ากฎหมายข้างบนกับ อะไรที่อยู่ในข้างล่างเนี่ยมันมันมันห่างกันตอนนั้นทะเลไทยค่อนข้างที่จะเดือดร้อนด้วยการท่องเที่ยวเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะพลิกผันเนี่ยมันต้องหาจุดงัด จุดงัดอย่างแรกสุดก็คือต้องเป็นที่ที่โด่งดังเพียงพอโด่งดังเพียงพอด้วยเหตุผลว่าผมต้องการงัดระดับประเทศระดับโลกผมไม่ได้ต้องการงัดแบบพิกิ้วอย่างแรกฝรั่งสื่อต่างๆฝรั่ง ซี เอ็น เอ็น บี บี ซี หรืออะไรเนี่ยจะให้ไปทำอ่าวๆอ่าวทุ่งวัวแล่นบ้านคุณหนุ่ยไหม
เล็ก
ผมผมผมต้องไปอธิบายเขาอีกว่าอะไรวะคืออ่าวทุ่งวัวแล่นก็เราต้องเล่นอ่าวมายาคืออ่าวคือทะเลที่ประเทศคนต่างชาติรู้จักดีที่สุด
เป็นที่ท่องเที่ยวของโลก
ของโลกถ้าเกิดพูดอ่าวมายาก็ได้จบอย่างมากก็ลิงก์เป็นเดอะบีชก็จบแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นมันไม่ต้องอธิบายข้อที่สองคืออ่าวมายามันถ้าเกิดทำอ่าวมายาได้ที่อื่นก็จะไม่ต้องมานั่งถามว่าว่าทำได้ทำไม่ได้ก็อ่าวมายายังทำได้แล้วที่อื่นมันก็ต้องทำได้เพราะว่ามัน top rank ในเรื่องของความอลหม่านเพราะงั้นพอหมดวาระผมก็ไป ที่อ่าวมายา
ครับอาจารย์แล้วแล้วที่อาจารย์บอกว่าเรือเป็นร้อยร้อยลำไปถึงโยนสมอมั่งอะไรบ้างปัจจุบันนี้แก้ไขยังไง
ก็ดีขึ้นแล้ว
เรามีที่เกี่ยวที่อะไรให้
เขาไปอยู่ข้างหลังให้ขึ้นทางท่าเรือข้างหลังแล้วก็จำกัดจำนวนคนผมไม่ได้ทำกรมอุทยานทำแต่แต่ก็เป็นไอเดียมาจากมา ผมเป็นคนทำการศึกษาอยู่แล้วจำนวนนักท่องเที่ยวหรืออะไรต่างๆอ่าก็เราก็ย้ายไปก็เท่าเท่าเท่าที่ทำได้มันไม่ perfect แล้วครับประเทศนี้เป็นแต่ว่าอะไรที่มันจะมันต้องจัดลำดับแล้วก็ให้ความสำคัญ
ครับ
เราไปทำข้างหลังอาจจะมีเรือเยอะส่งผลกระทบปะการังข้างหลังผมก็บอกงั้นนั่งฮอมาไหมหรือไม่ก็ปิดเลยที่ยิ่งถ้าเกิดปิดเลยผมยิ่งชอบใจใหญ่ผมไม่ได้มีกิจการท่องเที่ยวอะไรนี่หว่าเพราะฉะนั้นผมจะไปเดือดร้อนเลยถ้าเกิดให้ผมใจผมเหรอปิดมันเลยแต่ก็ยอมกันแม่ ถ้าไม่มีใครยอมเพราะงั้นเราก็ต้อง พบกันครึ่งทางอย่างอามาหยาก็ใช้แนวทางการคอสบางส่วนก็มีค่าธรรมเนียมพิเศษเราก็พยายามเก็บอยู่นะแต่บางทีเก็บมากก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปเก็บมากก็โดนด่า
ครับ
อ่าแล้วคนไทยเราก็ไม่ค่อยเก็บอยู่แล้วส่วนใหญ่ไปเน้นเน้นต่างชาติมากกว่าผมก็เป็นคนทำเองไอ้ที่นักดำน้ำเสียเงินสองร้อยบาทเลยนะนะนะ เยอะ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 ไปเดี๋ยวโดนด่า
แล้วแล้วตอนทำมีปัญหากับเรื่องการท่องเที่ยวอะไรกันไหมฮะเขาให้ความร่วมมือดีไหมอาจารย์เขาเห็นความตั้งใจเราไหม
ก็เห็นให้เห็นประกาศอุทยาน อย่างแรกสุดเนี่ยผมทำงานอะไรก็ตามนะฮะคุณหนุ่มสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากก็คือว่า ผมไม่เคยมี conflict of interest จันทร์ไม่มีบริษัททัวร์จันทร์ไม่เคยทำทัวร์ไม่ได้เกี่ยวเลยเพราะงั้นทุกคนเขาสืบกันมันให้ตายเขาก็จะพบว่าผมไม่เคยมีไอ้บ้าอะไรเลยที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ใดๆเลยในพื้นที่นั่นคือข้อแรกถ้าเกิดทำตรงนั้นไม่ได้ไม่ต้องมานั่งทำอะไรเพราะคุณพูดอะไรก็ไม่มีใครเชื่อ แล้วก็อันที่สองก็คือ ไม่มีใครสั่งได้แล้วผมก็ไม่ได้ประโยชน์เลยทำผมไม่ใช่หน้าที่ผมด้วยผมมาเพราะผมอยากทำ
แล้ววันนี้จากที่ปิดไป
กันนี้ก็เปิดใหม่
อาจารย์ลง Facebook บอกว่าโอ้โหฉลามมาอะไรมาผมตื่นเต้นมากเลย
ฉลามเพียบตอนนี้ก็ยังว่ายตอนนี้ก็ยังว่ายอยู่ตอนนี้ก็ยังว่ายอยู่เมื่อสองวันก่อนก็ยี่สิบแปดตัวว่ายกันจักจักแล้วนักท่องเที่ยวก็ยังไปได้แต่ตอนนี้ไม่ได้นะฮะตอนนี้คลื่นลมมันแรงแต่เดี๋ยวพอเข้าช่วงปลายปีก็เปิดให้เที่ยวใหม่เพราะฉะนั้นก็นักท่องเที่ยวไปทุกคนก็
ครับ
happy ถ่ายรูปกันทุกคนเจอผมลงไปทีไรเจอผู้คนก็กรี๊ดกราดชอบใจทุกคน happy มีอ่าวเป็นของตัวเองมีการจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวทุกคนสามารถถ่ายรูปให้เห็นตัวเองและอ่าวไม่ใช่ตัวเองกับฝูงคนอีกสองร้อยแล้วก็เรืออีก เพราะฉะนั้นทุกคน happy แล้วทุกเมื่อทุกคนเห็นฉลามเด็กๆเห็นฉลามวิ่งไล่อยู่ตามชายหาดมีลูกฉลามว่ายเข้ามาเห็นกันเยอะแยะหลายคนไปสื่อหลายคนไปก็เห็นฉลามดีใจกันใหญ่เพราะงั้นทุกคนเนี่ยก็มีความสุขกับการเปลี่ยนแปลงของอ่าวมาหยาแล้วทุกคนก็จะได้เรียนรู้ว่า
ครับ
ไอ้คำว่ามันสวยจริงเนี่ยมันแปลว่าอะไร
ครับ ครับ
เมื่อเมื่อสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นทุกคนก็จะเริ่มรู้สึกอยากช่วย
ครับ ครับ
ในพื้นที่ต่างๆการมีส่วนร่วมรักทะเลมากขึ้นหรืออะไรต่างๆซึ่งมันก็จะเดินทางไปเป็นคอนเซ็ปต์
ครับ ครับ แล้วปะการังอาจารย์
ปะการังมันก็ค่อยๆฟื้นไงมัน
มันมันกลับมาแบบตอนที่อาจารย์ไปไปดำดูตอนตอนแต่ก่อนยัง
ไม่มีอะไรกลับมาได้ภายเร็วขนาดนั้นโอ้สามสิบปีสี่สิบปีแต่ไม่คือ คือบางครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่าเขาอยู่ในที่ที่ดีแล้วเนี่ยก็จบแล้วไงก็หมายความว่าปะการังนี้ต่อจากนี้ไปก็ไม่มีมีเรือวิ่งเข้ามามันจะอีกห้าปีสิบปีร้อยปีข้างหน้ากว่ามันจะสวยเหมือนเดิมมันก็ไม่ใช่สาระสาระคือเธอได้รับการคุ้มครองแล้วเธอได้อยู่ในที่ที่
ครับ
มีความสุขของเธอแล้ว
อาจารย์ครับ ป่าชายเลนมีความสำคัญยังไง
เอาไปชายเลนสำคัญมากเป็นที่อยู่อาศัยของกุ้งปูถ้าเกิดปัจจุบันไปชายเลนเป็นแหล่งกักเก็บคาร์บอน
ครับ ครับ
สำคัญที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งของโลกแพ้หญ้าทะเลนิดเดียว
สถานการณ์ป่าชายเลนของเรา
ของเราจริงๆไปชายเลนเราเจ๊งตอนสมัยผมเรียนโดนตัดไปเป็นนากุ้งตอนนั้นก็นากุ้งบูมปีสองเจ็ด
ครับ
สองแปด สามถึงสามห้าพวกนั้นเจ๊งไปเยอะแต่หลังๆจากนั้นกุ้งก็ตายเพราะตัดป่าหมดแล้วน้ำมันก็เลยเน่า
ครับ อืม
มันก็เลยกุ้งก็เลยเป็นนากุ้งร้างปัจจุบันก็มีการยึดป่าชายเลนคืนมาหลายหมื่นไร่เป็นแสนสองแสนไม่มีเงิน
อืม ปลูกเพิ่ม
กรมทะเลเขาเก่งเขาจับได้หมดเลยแต่ไม่มีเงินปลูกรัฐบาลก็ไม่ได้ให้เงินมาปลูก
อ๋อ
ให้มาจับ
อืม
เพราะงั้นเราก็เลยมีป่าชายเลนที่จับเรียบร้อยแล้วหลายจำนวนมาก
ครับ
แต่ไม่มีเงินปลูกแล้วมันก็จะไม่มีเงินปลูกตลอดกาลตอนนี้ก็เลยหาทางวินวินกันก็คือเขาก็ร่วมมือกับภาคเอกชนแล้วก็แบ่งปันคาร์บอนเครดิตโดยที่เอกชนออกตังค์ให้หมดต้องปลูกต่อกันเจ็ดปีแล้วเพราะฉะนั้นเรามี
ครับ
สามแสนไร่ที่กำลังทำเข้าโครงการนี้เพราะว่ามันก็น่าจะเป็นทางออกเพราะว่าถ้าเกิดเขาบอกว่าเอื้อเอกชนหรืออะไรก็
ครับ ครับ
ซึ่งหลายคนก็รู้สึกทำแม่งทำแม่งแต่ของผมเนี่ยผมพอดีผมบอกว่าอาจารย์เจอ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 เจ้าเงินอย่างไหนมาปลูกเออก็ใช่
เราจะเอาเงินจากไหนอ่ะเออ ใช่ไหมอาจารย์ก็ต้องเรียกว่าขอบคุณนะบริษัทใหญ่ๆที่เห็นความสำคัญ
ใช่ เข้าใจก็ไม่คือมันไม่มีทางออกทำไงเอาไปด่าเขาหมดทุกอย่างทุกอย่างด่าผมแล้วใครจะกล้ามาปลูกเขาดิพอไม่มีสักอันก็ตะโกนบอกทำไมรัฐไม่ปลูกรัฐก็บอกกูจะขึ้นภาษีก็บอกกูไม่ให้แล้วก็วนกลับมาที่เดิม
อืม
ประเทศไทยนี่มีปัญหาอย่างหนึ่งคือชอบบอกว่าทางนี้มันไม่ดีเสร็จแล้วก็แต่ไม่มีทางอื่นให้เลือก
อืม อืม
แต่คนเข้าได้นะคนจับปูจับเปอร์ได้อันนี้ผมสำคัญมากผมถามเขามาหลายหนแล้วว่าแต่ถ้าเกิดไม่ให้คนเข้าล้อมรั้วอะไรกูถล่มแหลกแน่นอนไม่ได้
ครับ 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 เออ
แต่อันนี้เขายินดีให้คนเข้าทำได้หมดเพียงแต่ว่าขอคาร์บอนเครดิตเท่านั้น
ครับ
เออคือไปเผาป่าหรือตัดป่าไม่ได้ซึ่งอันนั้นเราก็ไม่อยากอยู่แล้วแต่ไปจับปูจับหอยอะไรได้หมดทุกอย่างไม่มีล้อมรั้วปัญหาเนี่ยมันเทียนเป็นอย่างนั้น
ครับ อาจารย์แล้วแล้วป่าชายเลนเนี่ยสมมุติเราไปจับแล้วนากุ้งออกไปแล้วมันฟื้นได้เองไหม
มันไม่มันตัดเทียนเต้เลยมันไม่เหลือต้นกอกาต้นมันจะไปฟื้นฟื้นได้เองเมื่อหลังจากห้าร้อยปีผ่านไปอะไรได้ฟื้นได้เองไหม
เออนานไปนานไปนานไป
เออ
อืมอาจารย์เคยเคยไปทำเรื่อง เอาเรือหรือเอาสิ่งปลูกสร้างต่างๆลงไปไว้ในใต้ทะเลเพื่อให้เป็นบ้านสัตว์ทะเล
ใช่คือครั้งแรกที่เราทำเนี่ยนั่นแหละสึนามิตอนนั้นสึนามิเนี่ย ทางท่องเที่ยวเจ๊งมากเลยฝั่งอันดามันนี่มันแหลกเลยฮะเราก็เลยหาทางกันเมื่อปะการังมันก็โซมมากทรายทับแล้วก็คนไปดำอีกนั่นคือการท่องเที่ยวเขาต้องการคนแต่ให้คนไปดำปะการังก็ลำบากเหลือเกินเราก็เลยไปทำผมก็เลยบอกงั้นทำประติมากรรมใต้น้ำในพื้นทรายที่ไม่เกี่ยวกับแนวปะการังเลยเพื่อให้คนไปดูตั้งแต่วันนั้นตอนถึงปัจจุบันก็ยังมีคนไปดำอยู่เกือบยี่สิบปีได้ที่เกาะซิมิลันฮะเกาะห้าที่
ครับ ครับ ประติมากรรมคืออะไรฮะ
ทำเป็นนักกษัตริย์ก็เหมือนชิ้นประติมากรรมแต่อยู่ใต้น้ำนักดำน้ำก็ดำไปดูทีละชิ้นชูนิ้ว
อ๋อ แล้วพอเราไปทำไว้ปุ๊บ สิ่งมีชีวิตต่างๆใต้ท้องทะเล
เข้ามาเกาะไอ้นี่ไม่ใช่สาระอะไรที่ลงไปใต้น้ำเดี๋ยวมันก็มีตัวอะไรมาเกาะสักอย่างหนึ่ง
เหรอเหรอเป็นอย่างนั้นเหรออาจารย์เออเหรอฮะ
ใช่ เพียงแต่ว่าสิ่งสาระก็คือให้คนไม่ต้องไปดำน้ำในปะการังไม่ต้องไปเตะส่วนไอ้ที่ว่าจะมาเกาะเนี่ยมันเราลงปะการังเทียมหรืออะไรมันก็มาเกาะเพียงแต่ว่าระบบปะการังเทียมมันหน้าตาทุเรศคนมันก็ไปไปดำเอาประติมากรรมคนมันก็ไปถ่ายรูปคู่เออส่วนไอ้เกาะนี่ไม่ใช่สาระมากๆแต่ต้องเขียนไว้เพราะว่าประเทศไทยต้องต้องต้องเขียนเรื่องเกาะเกาะ
อืม อืมอืม อาจารย์ถ้าอย่างนั้นนะถ้าเราเป็นเรื่องการอนุรักษ์ทะเลหรือว่าสิ่งมีชีวิตในทะเลเราก็ไปสร้างเอาอันนู้นไปวางนี้ไปวางเอาเรือไปจมเอาตรงนู้นตรงนี้มันก็จะได้มีที่อยู่เยอะ
ก็ใช่ก็หลังจากนั้นก็ทำให้เกาะเรือปราบที่ชุมพรเรือสัตกูดที่เกาะเต่า
ครับ
อืมก็ทำมา
อืม
อ่าแต่ตอนนี้เรือปราบมีฉลามวาฬว่ายก็คิดว่าคนไปดำน้ำชุมพรกันเยอะแยะใครก็รู้จักเรือปราบฉลามวาฬแห่งเรือปราบเป็นที่รู้จักกัน
อืม
คนชุมพรก็ได้รายได้เรืออะไรต่างๆแล้วที่อื่นก็มีเกาะเต่านี่โหยก่อนโควิดวันนึงสองร้อยกว่าคนนำเรือสัตกูด
ครับครับ ครับ ครับ
อ่าอันนั้นก็ทำกับปตทสผ
อืม ครับ
ปัจจุบันก็ยังมองมองอยู่จะอาจจะทำอีกเพียงแต่ว่าก็ต้องรอจังหวะรอพอดีไม่อยากให้เป็นขยะทะเลมันต้องเหมาะสม
ครับ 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 อาจารย์แล้วอย่างแท่นขุดเจาะน้ำมันกลางทะเลเนี่ย
อันนั้นผมก็เป็นคนเลือกพื้นที่ทำที่ก็แต่มันข้อจำกัดมันเยอะถ้าคุณเจาะเนี่ยเราต้องเข้าใจว่ามันไม่ใช่เป็นท่อที่โดนน้ำมันมันคือโครงเหล็กข้างนอก
ครับ
เข้าใจไหมฮะเพราะฉะนั้นมันไม่เคยสัมผัสน้ำมันเลยมันคือโครงเหล็ก
ฮะ ฮะมันดีมันสะอาดอืมอืม
อ่ามันสะอาดมันก็คือโครงเหล็กในทะเลมันไม่ได้เกี่ยวข้องน้ำมันมันไม่ใช่ท่อ
ครับ ครับ
มันคือเหล็กที่ค้ำมาเพราะงั้นเอามาแต่เหล็กไอ้แท่นขึ้นหรือแผ่นหรือพื้นในพวกนั้นไม่เกี่ยวต้องทำลายไปทิ้งหมดไม่เกี่ยวกันไอ้นี่เราพูดถึงโครงเหล็กที่เอาไว้เป็นเป็นโครงสร้าง
ครับ ฮะ เพราะฉะนั้นไอ้การกระทำพวกนี้มันก็จะมีประโยชน์กับท้องทะเลถูกไหมอาจารย์
ก็ก็เราดูก็ที่เราทำที่เกาะเต่าเนี่ยก็มีชาวประมงก็ไปตกปลาตอนนี้ก็เป็นแหล่งตกปลาของพี่น้องชาวประมง
อืม อาจารย์อย่างพวกที่ทำให้เกิดความเสียหายกับท้องทะเลอย่างน้ำมันเนี่ยผมเห็นเวลาต่างชาติเขาเรือน้ำมันรั่วกี่ล้านลิตรกี่ล้านลิตรกี่ล้านลิตรเนี่ย โอ้โหเรารู้สึกแบบใจหายเลยนะสำหรับคนรักทะเลนะเพราะเรารู้ว่ามันเป็นปริมาณมหาศาลพอมันไปลอยอยู่ในทะเลมัน มันเก็บกันยังไงอาจารย์ผมเห็นเขาไปเก็บ อาจารย์เคยไปช่วยทำพวกนี้ไหม
โอ้ยบ่อย
เออ
เอาผ้าไปซับ
ผ้าในที่ว่านี่เป็นสารเคมี
ผ้าผ้าเหมือนกระดาษทิชชู่อ่ะเคยเคยเช็ดก้นไหม
เคย
เออเหมือนกันอ่ะ
เอาไปแปะ
อ่าอาจจะเป็นกระดาษชาน้อย
ต้องผืนใหญ่มาก
ก็เขามีมันตั้งตั้งเป็นโฟมเป็นบอร์ดกระดาษชาน้อยแปะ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 
อย่างนั้น
ซับน้ำมันใช่แล้วคิดว่าเขาทำไง
ผมคิดว่าคง
มีสารเคมี เทเป็นหนึ่งหลอดแล้วน้ำมันหายไปหมดเงี้ยเงี้ยประเทศเราก็ไม่ฮะ
ไม่ไม่ เดาคือไปล้อมๆเพราะน้ำมันมันลอยน้ำมันมันลอย
อ๋อนั่นอยู่ในทะเลไง ในทะเลในทะเลก็ล้อมแต่ไม่ต้องห่วงหรอกเรากว่าจะล้อมมันก็ลอยไปหมดแล้ว
อ่ะ
เออของเราก็ล้อมด้วยบางที่เลยนะ เรามีไอ้นี่พูดถึงชายหาด
กระดาษที่ไปซับเนี่ยชายหาด
ชายหาดที่มันขึ้นชายหาดแต่ก็อยู่ทะเลเราก็ล้อมแต่เราล้อมไม่ค่อยได้หรอกเพราะเราอวนค่าบุยล้อมน้ำมันมันราคาแพงมากเออมันเรามีอยู่ไม่กี่เมตร
อ๋อ อืมครับ
อ่าแล้วก็ใช้สารเคมีโปะเข้าไปให้สารน้ำมันจมลงเยอะๆแต่จมแล้วไปไหนก็ว่ากันไป
นะ
แล้วก็ลอยมาชนฝั่ง
ครับ
ซึ่งผมผมผมคาดการถูกเสมอผมตะโกนก่อนทุกคนขณะที่ทุกคนบอกเอาอยู่ผมจะตะโกนบอกเข้าฝั่งแน่เตรียมไว้เหอะไม่ว่าจะเกาะเสม็ดหรือไม่ว่าจะแม่ลำพึงทอนถูกเสมอ
อืมอืมอืม
หาดแม่ลำพึงนี่ทั้งผมมองหน้าทุกคนผมถามคำถามแรกในที่ประชุมที่ประชุมก็ประชุมกันใหญ่เลยแต่ผมถามคำถามแรกแล้วเลยเลิก
ฮะ ว่า
มีใครอยู่ตอนเกาะเสม็ดมั้งครับ เข้าใจไหมเออจบ
โอ้ แล้วพอมาเข้าฝั่งเนี่ยโอ้โหแล้วใช้กันใช้ซับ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 กันกว่าจะโอ้โหท่านผู้ชมเออ
ตักก็ไปทิ้งเลยตักทรายเลยตักไปกำจัดเผาแม่งเลย
เออ เอาเราไปทิ้งไหนจานมันน้ำมันเผาก็ลุกน้ำมันนะ
เผา ไม่เขาตักไปไงเขาตักไปก็ขึ้นรถสิบล้อไปเผา
เหรอ
อ่าใช่
อ๋อวิธีการทำอย่างนั้น
ก็จริงๆอันนี้ก็เรื่องจริงที่ทำกันอืม
อืม เผานี่ดีที่สุดเหรออาจารย์หรือไม่ฝังไม่เททิ้งเลย
มันหายไปจากสิ่งที่คนเห็นไงแม่ลำพึง
โอ้ โหโถ
ไม่แต่เขาก็ไปเผาจริงไงเขาไปเผาที่อื่นใครจะนั่งตามมอเตอร์ไซค์ตามรถบรรทุกทรายไปดูว่ามันไปเผาที่ไหนหรือเผายังไงนะไม่ทราบ
เออ แต่จริงๆที่ที่ถูกต้องที่ถูกต้อง
ที่ถูกต้องคือไม่ต้องไม่รั่วซ้ำซาก ไม่มีอะไรถูกต้องเมื่อรั่วแล้วไร้ถูกความถูกต้องเข้าใจไหมถูกต้องคือไม่รั่ว ถ้าถูกถ้าเกิดถูกต้องมากๆคือรั่วแล้วอีกเก้าปีก็ไม่ควรจะรั่วอีกนั่นคือเรียกถูกต้อง
ต้องไปทำระบบป้องกันอะไรให้ดีนะ
คือเรื่องแทนที่ sensitive ขนาดนั้นมา sensitive ว่าคนไทยใช้ถุงพลาสติกสิบเอ็ดใบต่อวันแล้วยังใช้อยู่เมืองไทยมัน
ไอ้นี่ช่วยได้ไหมอาจารย์ถุงพลาสติกที่ทุกวันนี้เขาพยายามคิดค้นกันอะ
ก็ ไบโอเพิ่งคุยกันเมื่อวานนี้ไปชุมประชุมไบโอพลาสติกมันลงทะเล
เออ ช่วยได้ไหม
ก็ช่วยได้ถ้าเกิดมาอยู่ในระบบแต่ถ้าเกิดมาลงทะเลก็ช่วยไม่ได้เพราะว่าในทะเลไม่มีแบคทีเรียที่จะมาย่อยถุงพลาสติก
เอา
คือไบโอคือเราทุกอย่างมันสบายใจจังเลยอ่ะเราคิดว่าถุงพลาสติกไบโอมาว่ากูใช้ถุงไบโอลิงไปตรงไหนปาแม่งเลยเย่แล้วมันจะลอยไปกลางอากาศแล้วจะหายไปเหมือน magic ของแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรเงี้ยไม่มี
อันนั้นต้องใช้แบคทีเรียในการย่อยสลาย
ก็ ก็ต้องก็ต้องทิ้งให้ถูกที่เสร็จแล้วมันก็จะเข้าระบบแล้วมันก็ใช้แบคทีเรียในการย่อยสลายซึ่งข้อดีก็คือมันใช้เวลาในระบบย่อยสลายผิดจากพลาสติกในทั่วไปธรรมชาติที่มันจะไม่มีการย่อยสลายได้เลยเรื่อยแต่ทุกอย่างก็ต้องมาเพราะว่าความรับผิดชอบทั้งนั้นไม่มีอะไรที่จะทำให้คุณสามารถใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบายไร้คำของความรับผิดชอบและโลกก็ดีด้วย
ครับอาจารย์แล้วไอ้นี่ล่ะไอ้หลอดที่เขาพยายามพัฒนากันเป็นอ้อยเป็นอะไรเป็น
หายไปหมดแล้วนี่
ข้าวเคอ
หายไปหมดแล้วไปกระแสหาดิตอนนี้มีที่ไหน หมดแล้ว
เริ่มคนเริ่มไม่
มันใช้ชินแล้ว
เริ่มไม่เขาเรียกอะไรเริ่มไม่ให้ความสำคัญเท่าไหร่แล้ว
ก็คือคนเราคิดว่ามันประเด็นบางประเด็นมันจะควรจะจบอย่างว่องไวมาเร็วจบเร็วทุกคนช่วยกันแล้วมันก็หายไปหมดเลย
ใช่ไหมอาจารย์ อืม
ซึ่งมันไม่เป็นอย่างนี้
จริงๆปัญหานี้หนักมากเลยนะไอ้เม็ดพลาสติกเลยเนี่ยผมฟังอาจารย์เรื่องที่มัน
ไอ้นั่นไอ้นี่ยังไม่หนักเท่าโลกร้อนหรอกเพราะโลกร้อน
และรุนแรงกว่า
ตอนนี้มันเริ่มแรงกว่าแล้วนี่เหงื่อไหลโจกโจกอยู่แล้วเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้มันเริ่มแรงกว่าแล้ว ถ้าเกิดให้จัดลำดับตอนนี้โลกร้อนเนี่ยเป็นระดับหนึ่งของผมแล้วส่วนเม็ดพลาสติกเป็นสะสมเราอาจจะเป็นมะเร็งตายในยี่สิบปีแต่ก่อนหน้านั้นเราจะจนตายก่อนเพราะว่า เราเจ๊งเพราะโลกร้อน
อืม ต้องไปเล่นการเมืองนะผมว่าจะได้มีอำนาจมากกว่านี้
เฉย บ้าเขาให้ผมเป็นยังไม่เป็นเลยอย่าว่าแต่คิดว่าไม่มีใครชวนเหรอไม่ไปไม่ไปไม่เป็นไม่สน
รัฐมนตรี ทำไม ต้องเป็นคนอย่างอาจารย์สิ
จะบ้าเหรอครอบครัวผมเสียสละเพื่อประเทศมากเกินไปเรียบร้อยแล้ว
ถึงจะจัดการปัญหา
เพราะว่าคุณปู่ผมเป็นนายกรัฐมนตรีคุณพ่อผมก็เคยเป็นรัฐมนตรี
ครับ ครับ
จะให้ผมไปเป็นบ้าเลยเป็นเกียรติยศของวงตระกูลตระกูลไหนวะ
เอ้าเอาไม่
พ่อปู่เป็นนายก
ฮะ
พ่อเป็นรัฐมนตรีแล้วค่อยคุณจะเป็นอะไร
ฮะ รัฐมนตรีอย่างน้อย
เป็นแพทย์ทำไมก็เข้าไปสุดแล้วเราอยู่ข้างล่างแล้วตบมือเชียร์บรรพบุรุษดีกว่าสู้ๆนะบรรพบุรุษขอบคุณครับ เราจะไปแข่งกับเขาทำไมคนเราไม่ควรจะทำเทียมปู่ย่าตายายอยู่เฉยๆดีแล้ว
อาจารย์ครับเดี๋ยวสุดท้ายให้อาจารย์ฝากดีไหมอาจารย์อยากมีอะไรอยากจะพูดอีกไหมครับ
คืออย่าเอาสาระอาจารย์ธรมากเลยอาจารย์ธรใช้ชีวิตไปวันๆก็เก่งแล้วอาจารย์ธรอาจารย์ธรเห็นมาหมดแล้วคนที่มีเจตจำนวนในแรงกล้ามีไฟก็ได้หายตัวไปหมดแล้วอาจารย์ธรสัมภาษณ์มาสามสิบปีก็ยังมีนิสัยเหมือนเดิมเป๊ะๆทุกคนที่ชอบผมก็คืออาจารย์ไม่เปลี่ยนเลยอาจารย์พูดยังไงกับผมเมื่อสามสิบปีก่อนเป็นอย่างนั้นหมดเลยนิสัยอาจารย์เหมือนเดิมเป๊ะๆเลยไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยนั่นแหละอย่างเรื่องโลกร้อนเนี่ยผมพูดมาสามสิบปีแล้วก็จะพูดต่อไป สิ่งที่ภูมิใจก็คือยังไม่ได้เลิกพูด เออยังไม่ท้อเรียกสู้ๆนะ
อาจารย์ต้องพูดต่อไปฮะต้องพูดต่อแต่วันนี้เนี่ยสิ่งที่อาจารย์เริ่มพูดประโยคแรกไว้เมื่อสามสิบปีก่อนเนี่ยมันทำให้ทุกคนในสังคมเนี่ยตระหนักมากขึ้น
ครับผมแง่ อ๋อไม่ต้องห่วงผมไม่ท้อผมไม่เคยท้อไม่ต้องถามถอนท้อไหมฝันไม่เหอะไม่มีไหมผมไม่ได้รักทะเลมากกว่าคนอื่นไม่ได้อะไรเลยมันเป็นเพียงว่านี่คือเส้นทางที่ผมเลือกแล้วผมจะไม่มีวันท้อในเส้นทางที่ผมเลือก
ครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับสู้ๆนะครับอาจารย์ครับผมเป็นกำลังใจให้ครับ
ตายหาเนี่ย ลืมบอกไปว่าคนรวยจะรอด <laughs> เพราะงั้นนอกจากลดพลังงานแล้วเพิ่มความรวย
ต้องเก็บเงินเยอะๆ
<laughs> เหมือนกันเลยนะคนรวยจะได้ลงไปใต้ทะเลคนรวยจะได้ไปอากาศโลกร้อนเท่ากันครับแต่คนรวยจะเดือดร้อนน้อยกว่าด้วยเหตุผลง่ายที่สุดคือเขารวยกว่า แย่จัง
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ